สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมวิรุณในช่องWirun Channel นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนวิธีการแลกสินค้าจาก GWM Application นะครับ ซึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก คุณผู้ชมที่โหลดมาไว้ในเครื่องแล้วนะครับ ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ใครที่มีคะแนนและก็อยากจะแลกสินค้าเนี่ยนะครับ มาติดตามขั้นตอนกันได้ ว่าจะมีขั้นตอนอย่างไร และต้องบอกเลยนะครับว่าสินค้าที่เราแลกฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายส่งตรงถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ทำการแลกสินค้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาติดตามกันได้ว่าสินค้าที่ผมแลกนั้นจะเป็นอะไรนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องWirun Channel ด้วยนะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาใน GWM Application เรียบร้อย ก็ให้เราดูที่แถบเมนูด้านล่างกันนะครับ ซึ่งจะมีเมนูร้านค้า จากนั้นก็ให้เรากดเลือกตรงที่เมนูร้านค้า และเราก็จะพบกับหน้าต่างของเมนูร้านค้า ซึ่งจะมีคะแนนที่เราสะสมไว้ใน GWM Application โชว์ขึ้นมานะครับ ในหน้าต่างของร้านค้า ก็จะมีสินค้าใหม่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือของใช้อื่นๆ ซึ่งร้านค้าก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียน เพื่อนำเสนอสินค้าใหม่ๆมาให้เราเลือก และผมก็ได้ทำการเลือกสินค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือพัดลมตั้งโต๊ะฮาตาริ 8 นิ้ว ซึ่งก็เป็นพัดลมที่ใช้งานได้สะดวก สามารถที่จะนำไปใช้ได้ในหลายสถานที่ทั้งในบ้านและก็นอกบ้าน เมื่อเลือกสินค้าเรียบร้อย ก็ให้เรากดไปตรงที่ซื้อเลยนะครับ แล้วก็เข้ามากดเลือกสี และเลือกจำนวนสินค้าที่เราจะแลก จากนั้นก็กดคำว่าซื้อเลย ในหน้าต่างนี้จะแสดงสินค้าที่เราเลือก และก็วิธีการชำระสินค้า ซึ่งผมใช้คะแนน 4,390 คะแนนในการแลกสินค้าในครั้งนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เรากรอกชื่อที่อยู่ในการจัดส่งให้เรียบร้อย และก็กดตรงที่สั่งซื้อสินค้าทันที จากนั้นก็จะมีหน้าต่างแสดงยอดรวมคะแนนที่ใช้แลก และสถานะการจัดส่งฟรี และก็ให้เรากดตรงที่คำว่าซื้อเลย เมื่อกดแล้วก็จะมีหน้าต่างการชำระเงินสำเร็จ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปตรงที่คำว่าตรวจสอบคำสั่งซื้อ ซึ่งก็จะมีหน้าต่างรายละเอียดการสั่งซื้อ มีรหัสการสั่งซื้อสินค้า เวลาที่เราสั่งซื้อและเวลาที่เราชำระเงิน โดยผมใช้คะแนนแลกสินค้าไปเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2565 แล้วก็ได้รับสินค้าในวันที่ 5 เมษายน 2565 ใช้เวลารอไม่นานนะครับ ก็ได้รับสินค้าที่สำคัญก็คือฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ครับผมนี่ก็คือสินค้าที่ผม แลกมานะครับ โดยใช้ คะแนนนะครับ หรือว่า Point ใน GWM Application นะครับ ซึ่งที่แลกมาก็จะเป็นพัดลมฮาตาลินะครับ พัดลมฮาตาลิขนาด 8 นิ้วนะครับ น้ำหนักก็ 1.9 กิโลกรัม แล้วก็สีที่แลกมาก็เป็นสีชมพูด้วยนะครับ เนื่องจากว่าแลกมาให้ลูกสาวนะฮะ ลูกสาวชอบสีชมพูนะครับ แล้วก็เขาอยากจะได้พัดลมตัวเล็กๆนะฮะไว้พัดให้เย็นสบายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันดูนะครับ ว่าข้างในจะเป็นอย่างไร แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับสำหรับพัดลมตั้งโต๊ะขนาด 8 นิ้วนะครับ ก็เหมาะในช่วงนี้เมษาหน้าร้อนนะครับ พัดลมนี้ก็ค่อนข้างจะ หนักเลยนะฮะ ว้าวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับ ละครับ นี่ก็คือพัดลมที่ผมแลกมานะครับ เป็นพัดลมฮาตาลิขนาด 8 นิ้ว แล้วก็ตั้งโต๊ะนะครับ ก็เป็นพัดลมที่ โอเคนะ ชอบ <laughs> เดี๋ยวลองมาแกะ ถุงพลาสติกออกดูนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมี คู่มือนะครับ ก็จะมีคู่มือตรงนี้นะครับ เป็นคู่มือของตัวพัดลมฮาตาลินะครับ แล้วก็มีใบรับประกันสินค้ามาให้ด้วยนะครับ ข้างหลัง ด้านหลังของพัดลมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นที่สวิตช์ ปรับแรงลมนะครับ ความแรง ก็จะมีอยู่ 3 ระดับนะครับ 1 2 3ส่วนสีของพัดลมนี่เป็นสีชมพูนะครับ สวยงามเลยนะฮะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ ก็ไม่สีไม่ฉูดฉาดมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเสียบปลั๊กแล้วก็ลองเปิดใช้งานกันดูนะครับ ครับ ก็เสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพัดลมนี่ก็สามารถที่จะปรับระดับตรงด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ปรับขึ้นแบบนี้นะฮะ ใครที่อยากจะได้มุมไหนก็สามารถที่จะ ปรับได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดูนะครับ เปิดสวิตช์เบอร์ 1นะครับ ลมก็เย็นสบาย นะ ลมแรงด้วยนะครับ ลองเบอร์ 2 ดูครับ ในเบอร์ 3 นะครับ ก็ถือว่าลมค่อนข้างแรงเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ GWM Application ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดกันได้นะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Play Store นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งลงทะเบียน ลงข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าไปดูข้อมูลจากทาง Great Wall Motor กันได้นะครับ มีข่าวสารต่างๆ มากมาย ส่วนใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องรถของ Great Wall ก็สามารถที่จะศึกษากันได้ในแอปพลิเคชันนะครับ ทั้ง haval h6 นะครับ Jolion แล้วก็น้องใหม่มาแรงนั่นก็คือ Ora Good Cat นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามข่าวสารข้อมูลกันได้ แล้วก็เรายังสามารถที่จะเช็คอินกับทางแอปพลิเคชันกันด้วยนะครับ ซึ่งใครที่เช็คอินต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเวลาและหลายวันเนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่ 10-20 วันถึงตอนนี้ 60 วันขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีแต้มที่เราเช็คอินสูงสุด 50 คะแนนต่อวันกันด้วยนะครับ แล้วก็เช็คอินเสร็จแล้วก็อย่าลืมเข้าไปแชร์ข้อมูลข่าวสารบอกต่อเพื่อนอีก 2 โพสต์นะครับ เราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มมาอีก 100 คะแนนในแต่ละวันกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมผมแล้วก็ในช่องWirun Channel กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมและช่องWirun Channel ต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ